สวัสดียามเช้าวันที่สิบเอ็ด วันเสาร์ที่สิบเอ็ด ซึ่งอาจารย์พราหมณ์ จะเดินทางไปนมัสการองค์พระคเณศที่คลังของอาจารย์ ทีนี้เรามาพูดกันว่าเคล็ดลับการไหว้องค์พระพิฆเนศเนี่ยแบบละเอียดอ่อนเนี่ยที่ทุกคนมองข้ามเนี่ย ซึ่ง บางคนก็ยังไม่รู้นะ รู้แต่ว่าห้ามบูชาอย่างนี้บูชาอย่างนั้นอะไรต่างๆที่จริงแล้วองค์พระพิฆเนศการบูชาสักการะพระองค์นี่ที่จะเข้าถึงพระองค์ได้ง่ายที่สุดและขอพรพระองค์ได้ง่ายที่สุด การบูชาทุกวัน ไม่ได้บูชาแค่ช่วงเทศกาลจตุรถีแต่ควรบูชาองค์พระพิฆเนศทุกวัน หนึ่ง การบูชาองค์พระพิฆเนศจะต้องชำระร่างกายของตัวเองให้สะอาด สอง ใจสะอาด สาม ศีลสะอาด การ ขอพร การบูชาพระองค์ การบูชาพระองค์นี่เป็นปัจจัยสำคัญ ถ้าเราจะบูชาพระองค์เนี่ย เราบูชาพระองค์ด้วยใจ กายวาจาใจ อยู่ที่ไหนก็บูชาได้ตลอดเวลาทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แค่เราสวดคำสรรเสริญพระองค์ หลักของพราหมณ์ก็คือ วันคเณศจตุรถีไม่ได้ขอพรองค์พระพิฆเนศใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเป็นวันเกิดของพระองค์ เราเป็นสาวก เป็นบุตรของพระองค์ ควรเป็นคนให้บิดาของตัวเอง ไม่ได้ควรเป็นการขอบิดาตัวเอง ถ้าเป็นวันเกิดคุณล่ะ ส่วนใหญ่เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ แม่ๆ ญาติวงศาคุณ นำของขวัญมาให้คุณใช่ไหม เออ ก็หลักเดียวกัน แต่ถ้าหากคุณไป คุณเป็น สมมติคุณเกิดมาเนี่ย มีเป็นวันเกิดคุณ ถ้ามีคนมาขอคุณมากๆ กลับกันไหมว่ามีคนส่วนใหญ่คนเขาจะมาให้คุณ ใช่ปะล่ะ ไม่ใช่มาขอคุณ การบูชาเอาหลักความจริงแบบโบราณมา ยุคไหนสมัยไหน สมัยนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงการบูชาหลายแบบหลายขั้นตอน เพราะฉะนั้น ทำไมพราหมณ์เนี่ย อาจารย์น่ะ ผู้เป็นพราหมณ์เนี่ย ทำไมจึงติดต่อองค์เทพได้ สื่อสารกับองค์เทพได้ บูชาพระองค์แล้วขอพรและสำเร็จ เพราะการบวชพราหมณ์นั้นต้องอยู่ในศีล พราหมณ์ที่เคร่งครัดจริงๆเนี่ย ในศีลไม่พอนะ มังสวิรัติตลอดชีวิตยังมีเลย ถ้าอยากขอพรพระองค์สำเร็จ จงชำระร่างกาย ชำระศีลตัวเอง ท้องต้องว่าง สะอาด เนี่ย การเข้าถึงง่าย ขอพรง่ายมาก พรจะขออะไรก็ขอ ถ้าบุญญาบุญบารมีเรามี ไม่ใช่ว่า คุณสวดมนต์ครั้งเดียว คุณขอเขาไป ขอพระองค์สิบล้าน ยี่สิบล้าน อย่าหวังเลยว่าท่านท่านจะให้พวกคุณ คุณเอาความจริงเข้ามาดี พระพิฆเนศท่าน จะให้พรพวกคุณได้ยังไง ถ้าคุณขอขนาดนี้ ขอที่เป็นไปได้ ขอ อย่าขอเกินเลย อย่าขอเกิน ตัวเองขอ เพราะการขอองค์พระพิฆเนศเนี่ย หลักธรรมแล้วการขอองค์พระพิฆเนศขอให้มีความรู้ ประสบความสำเร็จ ถามว่าคุณประสบความสำเร็จได้อย่างไรก็คือตัวคุณ แต่คุณขอพระพิฆเนศด้วยปัญญา ปัญญาเนี่ยจากพระองค์ ขอปัญญาจากพระองค์เพื่อจะได้ไปประกอบพิธี ประกอบวิชาชีพคุณ ไปทำงาน ไปทำประกอบธุรกิจของคุณ พรเหล่านั้นน่ะเป็นกำลังใจให้คุณก้าวหน้าไปแล้วมีความสำเร็จต่อไป บางคนไปขอพระองค์ ขอแล้วไม่ได้ก็เพราะเหตุผลนี้นี่ไง ฝากให้คิดด้วยนะจ๊ะ